สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโซเฟียเพ็งเทพ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอ ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรก สำนักงานเกษตรอำเภอแว้ง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอค่ะ การประพฤติปฏิบัติตน การครองตน ครองคน ครองงาน 1. การครองตน ดิฉันมีความขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย
การรักษาระเบียบวินัยและเคารพกติกา การมีวินัยต่อตนเองในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตรงต่อเวลา มีความซื่อสัตย์ สุจริต ต่อตนเองและผู้อื่น เปิดโอกาสให้ผู้อื่นในการแสดงความคิดเห็น และยอมรับมติของเสียงส่วนใหญ่ การมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และได้เข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจและทำนุบำรุงศาสนาในเทศกาลสำคัญทางศาสนา และเข้าร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอ
2. การครองคน ดิฉันมีความสามารถในการประสานสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจอันดีต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้มาติดต่องาน
เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ดี ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น กล้าและรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำ มีน้ำใจช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ให้ความเห็นปรึกษาและเสนอแนะในงานที่รับผิดชอบ และได้มีการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมในงานที่รับผิดชอบ ให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาค แบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา
3. การครองงาน ดิฉันมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ใฝ่ศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นอยู่เสมอ
มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และปรับปรุงงาน เป็นผู้มีความสามารถในการคิดริเริ่ม หาหลักการแนวทางวิธีการใหม่ๆมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และยังสามารถทำงานที่ยากหรืองานใหม่ให้สำเร็จเป็นผลดี
แนวคิดในการทำงานของดิฉัน ทุกความพยายามอาจไม่นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จต้องอาศัยซึ่งความพยายามนะคะ ผลการปฏิบัติงานที่จะนำเสนอนะคะ ผลงานที่ 1 การจัดการงานเอกสารและงานสารบัญง่ายๆ ด้วย Google Drive และ QR Code
การจัดเก็บเอกสารของสำนักงานมีหลายรูปแบบ เช่นการเก็บในรูปแบบแฟ้มต่างๆ แต่ยังประสบปัญหาเรื่องเอกสารสูญหาย การสื่อสารที่ล่าช้า จึงนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้จัดการงานเอกสารและงาน สารบรรณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยจัดการ Google Drive พร้อมทั้งจัดทำ QR Code มาแก้ปัญหาดังกล่าว เพื่อการจัดเก็บเอกสารงานสารบรรณไม่ให้สูญหาย และง่ายต่อการติดต่อสื่อสารในยุคดิจิทัล ผลการสำเร็จและผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลเป้าหมายและงานส่งเสริมการเกษตร ทำให้เกิดการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบสะดวกต่อการอ้างอิงและการค้นหา ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพรวดเร็วและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สามารถสืบค้นหนังสือราชการต่างๆได้แม้กำลังปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ เอกสารไม่สูญหาย
ผลงานที่ 2 การใช้ Line Notify แจ้งเตือน Google Calendar สำหรับการเบิกจ่ายงบประมาณ
การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ LINE Notify ซึ่งเป็นบริการที่สามารถส่งข้อความในการแจ้งเตือนเข้าไปยังบัญชีส่วนตัวหรือกลุ่มไลน์ต่างๆได้ โดยนำมาแจ้งเตือนผ่าน Google Calendar สามารถใช้ปฏิทินออนไลน์ร่วมกับเพื่อนร่วมงาน จะช่วยให้การแจ้งเตือนแผนในการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนของการบริหารงานคลังได้ตามแผน ส่งผลให้เบิกจ่ายงบประมาณได้ทันตามแผนปฏิบัติงาน และตามไตรมาสที่วางไว้
ผลงานที่ 3 สนับสนุนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร มุ่งสู่ความสำเร็จในกิจกรรมการประกวด
ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ มีหน้าที่ในด้านการทำเอกสาร งานสารบรรณ งานดูแลสำนักงาน งานเบิกจ่าย และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายแล้วนั้น และยังเป็นฝ่ายสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกิจกรรมการประกวดเกษตรกร บุคคลทางการเกษตร องค์กรเกษตรกร และสถาบันเกษตรกรดีเด่น เพื่อเป็นต้นแบบในการทำการเกษตรที่ยั่งยืน อีกทั้งยังเผยแพร่เกียรติคุณและผลงานของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรให้ปรากฏต่อสาธารณชน เกษตรกรมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง
ครับสวัสดีครับผมกิติพงษ์ งามพันธ์นายอำเภอยี่งอวันนี้ก็จะมา สนับสนุน คาเฟีย โซเฟียเพ็งเทพครับซึ่งเป็นเจ้าที่ของเกษตรอำเภอยี่งอคาเฟียก็เป็น คนที่เป็นกันเองและก็ เวลาทำงานก็จะมีความตั้งใจ ที่ในทำในทุกเรื่องนะครับก็อย่างเรื่องของเอกสารที่ ผ่านมาอย่างผมนะครับก็ทางคาเฟียก็ ได้ ในเรื่องของธุรการนะครับทำงานเรียบร้อย ในทุกครั้งนะครับไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของปัญหาเอกสารนะครับในเรื่องของธุรการและก็ เวลามีงานกิจกรรมต่างๆของอำเภอ งานจิตอาสา หน่วยงานอื่นนะครับเวลาจัดงานกิจกรรมก็จะเห็นคาเฟียอยู่ในทุก กิจกรรมแล้วก็ไปช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วยจิตอาสาอยู่ตลอดนะครับครับขอฝากคณะ กรรมการนะครับให้ พิจารณา คาเฟีย ได้ เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานซึ่งก็ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ให้ทำงานให้กับพื้นที่นะครับแล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอได้ประสบความสำเร็จตลอดมาก็ถือว่า ได้เป็นขวัญกำลังใจของคาเฟียและก็ทีมเกษตรอำเภอยี่งอของเราครับ
สวัสดีค่ะ จารุดา ลดาวันวิวัฒน์เกษตรอำเภอยี่งอค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะมาเป็นกำลังใจนะคะในการสนับสนุนนะคะ คุณโซเฟียเพ็งเทพนะคะ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอนะคะหรือที่ในสำนักงานจะเรียกกันว่ากาเฟียนะคะสำหรับในส่วนของกาเฟียนะคะในการดำเนินงานนะคะ ก็โดยส่วนตัวนะคะจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังที่สุดนะคะ แล้วก็จะมี จิตอาสานะคะ ในการที่จะให้ความร่วมมือกับการทำงานในทุกๆกิจกรรมของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ตลอดจนในส่วนของงานทั่วไปที่ไม่ว่าจะเป็นงานของอำเภอหรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่มาขอความช่วยเหลือ แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ไปดำเนินงานนะคะกาเฟียก็จะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถของกาเฟียตลอดมานะคะสำหรับในส่วนของการทำงานนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มในการหาเทคนิควิธีการใหม่ๆนะคะ เพื่อมาอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงหน่วยงานข้างนอกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เห็นว่ากาเฟียมีความเป็นจิตอาสามุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานสำหรับในส่วนของการสนับสนุนงานนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ เกษตรอำเภอนะคะ มีการทำงานที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ กาเฟียก็จะคิดวิธีการต่างๆนะคะ หาแนวทางมาปรับใช้ในการให้เจ้าหน้าที่นะคะ สามารถปฏิบัติงานทั้งในสำนักงานและข้างนอกในพื้นที่นะคะ ได้ เป็นอย่างดีนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนในอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นนะคะ เกษตรกรต้นแบบเกษตรผสมผสาน หรือแม้กระทั่งจะเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร หรือว่าศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะกะเฟียก็จะมีส่วนลงไปเริ่มตั้งแต่กระบวนการในการช่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วนำมาใช้ในการทำ PowerPoint ในการทำคลิปวิดีโอเพื่อนำเสนอในการงานกิจกรรมประกวดต่างๆนะคะ เพื่อ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับการส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่ แล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากคณะกรรมการนะคะ ให้ช่วยพิจารณาผลงานของกะเฟียนะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะ ให้กับกะเฟีย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอ ในการสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรทั้งในสำนักงานและในพื้นที่นะคะ เพื่อสร้างความเข้มแข็งนะคะ และความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันซันวาหายีเจ๊หลง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณโซเฟียเพ็งเทพ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ในส่วนของคุณโซเฟียนะคะ หรือที่เพื่อนร่วมงานรู้จักกันในนามของกะเฟียนะคะ กะเฟียจะเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็จริงใจนะคะ คอยสนับสนุนช่วยเหลือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของเกษตรตำบลได้เป็นอย่างดีนะคะ กาเฟียจะเป็นคนที่มองเป้าหมายในการทำงานร่วมกันเป็นหลักนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อเพื่อนหรือว่าน้องนะคะเจอปัญหา ซึ่งนอกจากนี้นะคะ กาเฟียเองนะคะยังเป็นคนที่มองเป้าหมายในงานนะคะสำเร็จนะคะ มองเป้าหมายความสำเร็จในงานเป็นหลักนะคะ โดยไม่เกี่ยงว่าเป็นหน้าที่ของตนเองหรือไม่ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีจิตอาสา แล้วก็กระตือรือร้นในการช่วยเหลือการทำงานของเพื่อนร่วมงานค่ะ กาเฟียเป็นคนที่พูดง่ายๆก็คือมีการทำงานที่ชัดเจนนะคะ ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นบุคคลที่สามารถสนับสนุน แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ตรงประเด็นในการทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรตำบลค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในการทำงานในพื้นที่นะคะ ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนางานให้มีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานระบบส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ในเรื่องของการเยี่ยมเยียนจนพัฒนากลุ่ม องค์กรเกษตรกรและก็เกษตรกรในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ การันตีได้จากรางวัลที่สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอได้รับประจำปี 2566 ค่ะ นั่นก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณียะโยคาประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอและวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านนากอค่ะ สำหรับ พี่ตุ๊กหรือว่าประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร มีความประทับใจในตัวน้องน้องเขาจะมาช่วยที่กลุ่มตั้งแต่การที่ว่าเราจะมีการไลฟ์สดเราไม่ค่อยมีความชำนาญน้องก็จะมาช่วยแนะนำ การถ่ายภาพและก็การที่ว่ามาช่วงที่กลุ่มมีการประกวดแม่บ้านน้องเขาก็จะมาช่วยในการเตรียมการประกวด ตั้งแต่การจัด สถานที่การเตรียมการที่ว่าเกี่ยวกับ PowerPoint หรือว่าการที่จะพูดนำเสนอเพราะว่ากลุ่มก็เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรซึ่งเป็นชาวบ้านยังไม่ค่อยมีความรู้แต่น้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นกันเอง ช่วยเหลือกลุ่มได้ทุกเรื่องก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับน้องเราสามารถที่จะทำงานให้กับชุมชนของเราได้เพราะน้องจะเป็น คอยให้คำแนะนำและทำให้เรามีกำลังใจที่จะช่วยเหลือสังคมเพราะว่ามีน้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มค่ะ
จากการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผ่านความทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจ มองถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานขององค์กร และเกษตรกร ส่งผลให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความยั่งยืน